ร้องทุกข์กับบรรจงนะนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับวันนี้มีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าเนี่ยถนนเนี่ยมันพังเสียหาย สี่สิบหก ปีไม่มีอะไรดีขึ้นโดยถนนเส้นนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ก็อยากจะร้องทุกข์นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อย
ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน พัฒนาพัฒนาเลยสี่สิบกว่าปีแล้ว จะพัฒนาเลย มันเป็นถนนหรือว่าทุ่งนาเนาะนี่เนาะ
สาธุเจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินให้ได้ถนนเด้งเส้นนี้ชาวบ้านเดือดร้อน สาธุให้ได้เด้งเถอะเอาปักธูปกงไหนดี
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านบ้านหนองกระทิงตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เดินลุยประชดถนนเละเป็นโคลนซึ่งถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางเข้าออกหลักและก็เป็นเส้นทางไปยังสถานีรถไฟหนองกระทิงซึ่งชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อนทนมานาน สี่สิบหก ปีจนต้องมีการจุดธูปขอพร
ที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินให้ได้ถนนเด้งเส้นนี้ชาวบ้านเดือดร้อน
จากเทวดาฟ้าดิน ให้ช่วยเออนี่ แล้วก็ขอร้องทุกข์กับบรรจงนะเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วนี่นะครับความยาวของถนนก็ประมาณหกร้อยเมตรชาวบ้านที่เดือดร้อนบอกว่าเคยยื่นหนังสือมาเมื่อสองปีที่ผ่านมาอบต.บอกว่าทำได้ถ้าได้รับอนุญาตแต่การรถไฟเจ้าของพื้นที่ไม่ตอบรับหนังสือหรืออนุมัติให้สร้างถนนรอมานานเดือดร้อนมากวอนบรรจงช่วยด้วยนะครับ แล้วก็มี ชาวบ้านอีกคนนึงก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ย ไม่มาเหลียวแลกันเลยเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
สี่สิบหกปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยถนนเส้นนี้ยังอยู่ยังไงก็อยู่อย่างงั้น เรา ทาง รัฐบาลหรือใครก็ทางที่มีส่วนรับผิดชอบน่ะควรจะมารับผิดชอบมา
ป้าจะไปทางนี้รถไฟป้าตรงนู้น ไปขึ้นนู่นน่ะทางรถไฟนู่นน่ะมันเดินไม่ได้เส้นนี้ เรามาตกมาปีนี้ยิ่งลำบากถนนมันก็แคบลงแคบลงแล้วก็มันสวนเลนกันไม่ได้อะคุณนักข่าวตรงนั้นน่ะ คือเป็นเส้นทางลักนะคะไม่ใช่ซอยเป็นเส้นทางลัก เดือดร้อนยอมรับว่าเดือดร้อนก็ไม่ก็ขอวิงวอนให้สื่อค่ะเพราะว่าร้องไปหน่วยงานไหนก็เงียบ ก็ขอวิงวอนสื่อให้ช่วยเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกป้าเด้งป้าคนบ้านนอกเนาะเออก็ทำตามแหละ ยังไงยังไงป้าก็ฝากให้คุณบรรจงช่วย เป็นปากเป็นเสียงแทนป้าด้วยเด้อ คุณบรรจงช่วยด้วย
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามเรื่องนี้ไปที่คุณสุพัฒน์สารัมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทิงบอกว่าทางอบต.ก็ได้ยื่นหนังสือขออนุญาตสร้างถนนไปแล้วแต่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยังไม่ตอบรับว่าจะให้สร้างหรือไม่ ทราบว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับแต่ว่าทางอบต.ก็ต้องรอหนังสือยืนยันเพื่อความถูกต้องถึงจะดำเนินการได้นะครับ หลังจากนี้ก็จะนำหินคลุกเนี่ยไปโรยเป็นการชั่วคราวก่อนเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
อยู่อย่างนี้แหละ ป้าจะจนป่านนี้จะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ทำหนังสือไปตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับ ปี สอง ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนั้นชาวบ้านก็เดือดร้อน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ในเขตของการรถไฟ ก็ต้องขออนุญาตจากทางผู้ว่าการรถไฟ ตรงนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทิงก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็จะทำหนังสือทวงถาม ให้ช่างโยธาได้ประสานกับทางการรถไฟ เพื่อที่จะได้ หนังสือตอบรับมา เราจะได้ไม่นิ่ง คือให้สามารถที่จะได้ดำเนินการรวดเร็วนะครับ
นี่นะครับ ก็บอกนะครับว่าถ้าเกิดทางการรถไฟเนี่ยตอบรับอนุมัติก็พร้อมดำเนินการสร้างถนนคอนกรีตให้นะครับเพราะได้เขียนแบบเอาไว้แล้วรอแค่ว่าหนังสือตอบรับกลับมาเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ อ่ายังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะทั้งการรถไฟแล้วก็ทางท้องถิ่นนะฮะดำเนินการให้ชาวบ้านอย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงครับส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามาที่เพจร้องทุกข์กับบรรจงคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้